โอ้โหแพงมาก ก่อนหน้านี้ยังแค่ร้อยเจ็ดวันนี้คือร้อยเก้า แต่จะอาจจะกัดฟันทนไปก่อนนะแต่ถ้ามันพุ่งไปแบบที่เห็นเห็นกันเนี่ยค่ะก็คงไม่ไหว
ค่ะวันนี้นะคะฟ้าพาผู้ชมมาที่ร้านหมูทอดเจ๊จงค่ะ ซึ่งอย่างที่ผู้ชมทราบดีนะคะ ว่าตอนนี้ค่ะปัญหาหมูแพง กลายเป็นปัญหาที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจภาพรวมในตอนนี้นะคะ และเดี๋ยวเราค่ะจะไปคุยกับเจ๊จงกันนะคะ ว่าเขามีวิธีการรับมือกับปัญหาหมูแพงนี้อย่างไรบ้างค่ะ
ถ้าพูดถึงร้านหมูทอดเจ๊จง คงไม่มีใครไม่รู้จักชื่อเสียงด้านฝีมือการทำอาหาร โดยเฉพาะเมนูหมูทอด ที่ทำให้ผู้คนติดอกติดใจ การันตีด้วยจำนวนสาขาที่ขยายไปถึง สิบสาม สาขาทั่วประเทศ แต่ด้วยสถานการณ์ราคาเนื้อหมูแพงที่พุ่งสูงจนน่าตกใจ นางจงใจกิจแสวงหรือเจ๊จง เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันที่ สาม มกราคมที่ผ่านมาเนื้อหมูมีราคาอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่เมื่อผ่านไปอีก สาม วัน ราคาเนื้อหมูพุ่งสูงขึ้นไปอีก เป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งเนื้อหมูเป็นวัตถุดิบหลักของทางร้าน และต้องใช้เป็นจำนวนมาก โดยเฉลี่ยสาขาละ หนึ่งร้อย กิโลกรัม จึงทำให้เจ๊จงต้องรับศึกหนักในวิกฤตนี้
ฟังจากราคาคือแบบว่าเออกูไม่ขายก็ได้อะไรอะคือแบบเอาแค่หมดเลยอะค่ะเพราะว่าโอ้โหแพงมาก แพงแบบว่าไม่สามารถจะจะจับมาได้อะเชื่อไหมว่าตั้งแต่เปิดร้านมาวันจันทร์จนถึงวันนี้สมองยังไม่ได้ว่างเลยยังหนักแบบเครียดอะมันความรู้สึกเหมือนมันเครียดยังไงไม่รู้พูดไม่ถูก
หลังจากที่เนื้อหมูมีการปรับราคาสูงขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว จึงทำให้เจ๊จงปิดประกาศหน้าร้านขอปรับราคาหมูทอด จากที่เคยขายขีดละ ยี่สิบแปด บาท ขอปรับขึ้นเป็นขีดละ สามสิบ บาท และถ้าหากซื้อยกกิโล จากที่เคยขายกิโลกรัมละ สองร้อยแปดสิบ บาท ขอปรับขึ้นเป็น สามร้อย บาท ส่วนหมูทอดราดข้าวใส่กล่อง จากปกติราคากล่องละ สามสิบห้า บาท ขอปรับขึ้นเป็น สามสิบเก้า บาท ซึ่งถึงแม้จะมีการปรับราคาแล้ว แต่ถ้าเนื้อหมูยังคงมีราคาพุ่งสูงขึ้นไปไม่หยุด เจ๊จงก็คงต้องขอหยุดขายหมูทอดเป็นการชั่วคราว และให้ลูกค้าหันมาบริโภคอย่างอื่นแทนเนื้อหมู
ถ้ามันไปมากกว่านี้ถ้ามันไปทีละไม่เท่าไหร่เจ๊อาจจะอาจจะกัดฟันทนไปก่อนนะแต่ถ้ามันพุ่งไปแบบที่เห็นเห็นกันเนี่ยค่ะก็คงไม่ไหวคือมันไม่จำเป็นในเมื่อมันแพงเราก็กินอย่างอื่นเอา
โดยราคาเนื้อหมูที่พุ่งสูงในช่วงนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่สาหัสที่สุด ตั้งแต่ร้านหมูทอดเจ๊จงเปิดกิจการมา สิบแปด ปี โดยเจ๊จงบอกว่าครั้งนี้ราคาพุ่งสูงเกินจะรับไหว ซึ่งโดยปกติหากเนื้อหมูมีราคาสูงขึ้น เจ๊จงจะปรับราคาขึ้นเพียง หนึ่งถึงสอง บาทเท่านั้น แต่ครั้งนี้ต้องจำใจปรับราคาขึ้น สามถึงสี่ บาท ซึ่งเป็นการปรับราคามากที่สุดตั้งแต่เปิดกิจการมา ซึ่งเจ๊จงเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องของผู้ประกอบการเท่านั้น แต่คนที่รับภาระมากที่สุดคือประชาชนผู้บริโภค
เจ๊ถือว่าเยอะนะ เพราะว่า ธรรมดาจะปรับทีละบาทสองบาทใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้คือปรับสามบาทสี่บาทก็มีบางเมนูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องดูสถานการณ์เลยค่ะว่าถ้าถ้ามันยังไม่ไปมากกว่านี้เจ๊ก็ยังไม่ปรับอะไร เพราะเพราะจริงๆแล้วอะทุกอย่างมันไปตกกับคนกินเลยนะ คือสงสารเขาแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า ถ้าตอนนี้มันยังแบบนี้เราก็ยังอยู่อย่างเงี้ย ถ้าถ้ามันไม่ไปมากกว่านี้นะ
นอกจากการปรับราคาขึ้นแล้ว อีกหนึ่งแผนที่เจ๊จงเลือกใช้ในช่วงนี้ คือการเพิ่มเมนูปลานิลทอด เพื่อเป็นทางเลือกให้กับลูกค้า โดยเมนูปลานิลทอดราดข้าว มีให้เลือกทั้งแบบครึ่งตัวและเต็มตัว ซึ่งจะขายอยู่ที่กล่องละ สามสิบห้าถึงสี่สิบห้า บาท และถ้าหากเนื้อหมูยังคงมีราคาพุ่งสูงขึ้น ก็จะนำเมนูปลานิลทอดมาเป็นเมนูหลักให้กับทางร้าน ทดแทนเมนูหมูทอดที่เคยเป็นเมนูยอดนิยม ซึ่งเจ๊จงก็เชื่อว่าลูกค้าจะเข้าใจและหันมาบริโภคปลาทอดหรือไก่ทอดแทน เพื่อสู้วิกฤตปัญหาราคาเนื้อหมูแพงในช่วงนี้ และวอนขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งมือแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน เพราะไม่ใช่เพียงแค่ผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบเท่านั้น แต่คนที่ได้รับผลกระทบโดยตรง คือประชาชนผู้บริโภคที่ต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น ในขณะที่ค่าแรงยังคงเท่าเดิม